สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าจะสำคัญมากๆนะคะสำหรับคนที่กำลังดูเรื่องประกันหรือว่ามีประกันอยู่แล้ว คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าบริษัทประกันที่เราเลือกเนี่ยเขามั่นคงจริง ๆ แค่ไหน
ครับผม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ
เราก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะ จากหลายที่เลยทั้งเรื่องการดูค่า CAR จากนูนบล็อกเนาะแล้วก็บทบาทของคปภจาก Silkspan แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับนักคณิตศาสตร์ประกันภัยจากวิกิพีเดียด้วยค่ะ
ใช่ครับ เหมือนวันนี้เราจะมาหาเครื่องมือกัน มาทำความรู้จักหน่วยงานกำกับ แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังตัวเลขพวกนี้ เพื่อให้เราเลือกประกันได้แบบสบายใจขึ้น ว่าบริษัทที่เราไว้ใจเนี่ยเขาแข็งแรงพอจริง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวแรกเลยที่ได้ยินบ่อยๆ ค่า CAR เนี่ยค่ะ Capital Adequacy Ratio มันคืออะไรล่ะคะ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ ตัว CAR หรืออัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนเนี่ย ถ้าพูดง่าย ๆ เลยนะ มันคือตัวเลขที่บอกว่าบริษัทประกันเขามีเงินกองทุน หรือเหมือนมีเบาะกันกระแทกทางการเงิน หนาพอไหม
ครับ
คือหนาพอจะรับมือความเสี่ยงต่างๆ ได้หรือเปล่า เป็นเหมือนเกราะป้องกันความมั่นคงของเขานั่นแหละครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนดูว่าเขามีเงินสำรองพร้อมจ่ายแค่ไหนนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วถ้าเราอยากรู้ค่า CAR ของบริษัทที่เราสนใจล่ะคะ ไปหาดูได้ที่ไหนคะ
อ๋อ อันนี้ไม่ยากครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของคปภได้เลยครับ oic.or.th
เว็บคปภนะคะ
ใช่ครับคปภคือหน่วยงานที่กำกับดูแลธุรกิจประกันโดยตรง ในเว็บเขาจะมีส่วนที่เรียกว่า รายงานการเปิดเผยข้อมูล ก็เข้าไปดูของไตรมาสล่าสุด ในนั้นจะมีหัวข้ออัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุน หรือ CAR บอกไว้เลยครับ ชัดเจน
แล้วค่านี้มันต้องเท่าไหร่คะ ถึงจะเรียกว่าโอเค แบบว่าผ่านเกณฑ์
ครับ ตามเกณฑ์ของคปภเลยนะ ล่าสุดเหมือนจะเป็นปี 65 นะครับ เขากำหนดไว้ที่ 140%
140%
ครับผม แต่นั่นคือขั้นต่ำนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยยิ่งสูงก็ยิ่งดี ยิ่งแสดงว่าเขาแข็งแกร่งมาก
ค่ะ
ยังมีข้อมูลเก่าหน่อย ตอนไตรมาสแรกปี 64 ค่าเฉลี่ยทั้งอุตสาหกรรมประกันภัยบ้านเรา อยู่ที่ประมาณ 329%เลยนะครับ
โห 300 กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่สูงกว่าเกณฑ์เยอะมากเลยนะคะ แสดงว่าส่วนใหญ่ก็ดูแข็งแกร่งดี
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็แข็งแกร่งกันดี
แต่ก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะคะว่า CAR สูงๆ ก็ไม่ได้แปลว่าปลอดภัย 100%ใช่ไหมอย่างที่เคยมีกรณีเกิดขึ้น
ถูกต้องเลยครับ คือค่า CAR สูงเนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีมากๆครับ ดีมากๆเลย แต่ก็ไม่ใช่การการันตีว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ปัจจัยอื่นๆ มันก็มีผลได้เหมือนกัน เช่นแบบว่าผู้เอาประกันทำผิดเงื่อนไขเอง หรือเจอสถานการณ์ที่มันเหนือความคาดหมายมากๆ จริง
อย่างกรณีโควิดตอนนั้นใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ อย่างกรณีสินมั่นคงกับประกันโควิดตอนนั้น CAR เขาสูงมากนะ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย แต่เจอวิกฤตโรคระบาดแบบนั้นเข้าไป มันก็ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือ บริษัทประกันเขาจะยกเลิกกรมธรรม์ตามใจตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องได้รับความเห็นชอบจากคปภ.ก่อนเสมอ
อ๋อ ค่ะ
แล้วถ้าบริษัทไหน CAR ต่ำกว่าเกณฑ์ 140%เมื่อไหร่ อันนี้คปภ.เขาก็จะเข้ามาตรวจสอบ เข้ามาดูแลทันทีครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นคปภนี่ก็คือคนคุมกฎตัวจริงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับผม
ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าคปภเนี่ยเขาทำหน้าที่อะไรอีกบ้าง นอกจากแค่ตั้งเกณฑ์ CAR
คปภ.หรือชื่อเต็มๆ ก็สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับ เป็นหน่วยงานของรัฐแหละ แต่ไม่ใช่ศูนย์ราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หน้าที่หลักๆ เลยก็คือ กำกับดูแลบริษัทประกัน ให้ทำธุรกิจอย่างถูกต้อง เป็นธรรม แล้วก็สำคัญมากคือ คุ้มครองสิทธิประโยชน์ผู้เอาประกันภัยอย่างเราๆนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องส่งเสริมความรู้ด้านประกันภัยให้ประชาชนทั่วไปด้วย
อ๋อ ดีจังค่ะ งั้นแปลว่าถ้าเรามีปัญหากับบริษัทประกัน เช่น เคลมยากหรือรู้สึกว่าไม่เป็นธรรม ก็ไปพึ่งคปภ.ได้เลย
ได้เลยครับ เปรียบเหมือนเป็นคนกลางที่เราพึ่งได้เลย ถ้ามีข้อพิพาทหรือปัญหาอะไร ร้องเรียนได้หลายทางมาก
ค่ะ มีทางไหนบ้างคะ
ทั้งไปที่สำนักงานเขาโดยตรงเลยก็ได้ หรือจะผ่านเว็บไซต์ oic.orth ก็มีช่องทางร้องเรียน มีแอปพลิเคชัน OIC ประกันภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มี Line @OICConnect อีก หรือโทรสายด่วน 1186 ก็ได้ สะดวกมากครับ
โห ครบวงจรเลยนะคะ รู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ
ครับผม
ทีนี้นอกเหนือตัวเลข CAR กับผู้คุมกฎอย่างคปภแล้ว ได้ยินว่ามีเหมือนคนเบื้องหลัง คนสำคัญที่เก่งๆ คอยคำนวณความเสี่ยงอะไรพวกนี้ คือนักคณิตศาสตร์ประกันภัยหรือ Actuary พวกเขาคือใครกันแน่คะ บทบาทเขาคืออะไร
อ๋อ นักคณิตศาสตร์ประกันภัยหรือ Actuary เนี่ยนะครับ เขาเปรียบเหมือนสถาปนิกการเงิน หรือวิศวกรความเสี่ยงของบริษัทประกันเลยก็ว่าได้ครับ คือเขาใช้ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ สถิติ ทฤษฎีการเงิน มาวิเคราะห์ประเมิน และก็จัดการความเสี่ยงทางการเงิน โดยเฉพาะความเสี่ยงระยะยาวๆของธุรกิจประกัน
ฟังดูซับซ้อนนะคะ แต่น่าจะสำคัญมากๆเลยกับธุรกิจประกัน
สำคัญมากครับสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยแหละ เพราะเป็นคนออกแบบผลิตภัณฑ์ ประกันกำหนดเบี้ยประกันว่าควรจะเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ประเมินว่าบริษัทต้องตั้งสำรองเงินไว้เท่าไหร่ ถึงจะพอจ่ายเคลมในอนาคต หรือแม้แต่ให้คำแนะนำเรื่องการลงทุนของบริษัทด้วย
โอ้โห
เรียกว่าเป็นเหมือนมันสมองของบริษัทเลยครับ ที่ทำให้ตัวเลขความมั่นคงต่างๆ มันออกมาน่าเชื่อถือสมเหตุสมผล
ถึงขนาดที่ว่ามีกฎหมายบังคับเลยไหมคะว่า บริษัทประกันต้องมีนักคณิตศาสตร์ประกันภัย
มีครับ กฎหมายบ้านเราเลยพรบประกันชีวิตกับประกันวินาศภัยกำหนดไว้ชัดเจนครับว่า รายงานการคำนวณความรับผิดตามกรมธรรม์เนี่ย คือต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่สำหรับจ่ายเคลมในอนาคต รายงานนี้ต้องผ่านการรับรองจากนักคณิตศาสตร์ประกันภัยที่ได้รับใบอนุญาตเท่านั้น
อ๋อ ต้องมีใบอนุญาตด้วย
ใช่ครับ ทำให้เป็นอาชีพที่ต้องการตัวสูงมาก แล้วการจะได้ใบอนุญาตระดับสากลที่เขายอมรับกันอย่าง FSA FCAS พวกนี้ต้องสอบผ่านแบบโหดหินมากครับ หลายระดับเลย แสดงถึงความเชี่ยวชาญเฉพาะทางจริง
สุดยอดเลยค่ะ เข้าใจภาพรวมมากขึ้นเยอะเลย สรุปก็คือถ้าเราอยากเช็คความมั่นคงเบื้องต้น ก็ไปดูค่า CAR จากเว็บคปภซึ่งคปภเองก็เป็นผู้กำกับดูแลคอยคุ้มครองเราอีกชั้นหนึ่ง
ๆ ครับผม
แล้วเบื้องหลังตัวเลขความมั่นคงพวกนั้น ก็มีนักคณิตศาสตร์ประกันภัย เป็นผู้เชี่ยวชาญคอยวางแผน คอยบริหารความเสี่ยงตัวจริงอยู่
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจนะครับ ให้ลองไปคิดกันต่อ คือพอเรารู้แล้วว่ามีเครื่องมืออย่าง CAR มีผู้ดูแลอย่างคปภและก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างนักคณิตศาสตร์ประกันภัยเนี่ยคำถามคือเราควรจะให้น้ำหนักกับปัจจัยเรื่องความมั่นคงของบริษัทมากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับเรื่องความคุ้มครอง หรือราคาเบี้ยประกัน ที่อาจจะตรงกับความต้องการเฉพาะหน้าของเรามากกว่า
นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ค่ะ ว่าเราจะ balance เรื่องพวกนี้ยังไงให้เหมาะกับตัวเองที่สุด
ครับผม คงต้องนำไปพิจารณากันต่อให้เหมาะกับแต่ละคนจริง ๆ ครับ